โอเคค่ะ เราเข้ามาเจอกับฝูงน้องวัวนะคะ ที่เขาถูก ไถ่ชีวิตแล้วก็นำมาอยู่ที่นี่ อุ้ยเจ้าตัวเนี้ย น่ารักจังเลยอ่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ฝูงวัวนะคะ ที่ทางเจ้าของร้าน Tea House นะคะ ได้ไถ่ชีวิตมา แล้วก็นำมาเลี้ยงรวมไว้อยู่ที่นี่นะคะ มีจำนวนหลายตัวเลยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ โอเคค่ะ เราจะพามาดูนะคะว่าในบริเวณคาเฟ่สัตว์แห่งนี้มีสัตว์อะไรบ้างนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นครอบครัวใหญ่ของเรา สองร้อยหกสิบ ตัว ก็จะมีหมาอยู่ หนึ่งร้อยห้า แพะ ยี่สิบสอง แมว สิบเจ็ด วัว สิบหก ไก่แจ้ ห้าสิบ กระต่าย สามสิบ ห่าน ห้า prairie dog หนึ่ง sugar glider สาม นกหงส์หยก เก้า และนกแก้ว สอง เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม่แพะที่กำลังตั้งท้องอยู่นะคะ ก็เขาก็ เดินหากินอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ ท้องโตแล้วใกล้คลอดแล้ว ตัวนี้ชื่อสมายนะคะ เห็นทางเจ้าของเรียก สมายสมายนะคะ เมื่อกี้ออกไปเดินอยู่ข้างนอก เข้ามาแล้ว กินใบมะปราง ใบแก่ๆเขาก็กินใช่ไหมคะ
กินจ้ะที่ร่วงมาเขาก็เก็บกิน
อ๋อ ใบใบแก่ก็กินนะ ไม่ใช่ยอดอ่อนก็กิน ใบแก่ก็กิน ตัวเนี้ย <laughs> ดูเขาเขาอะ เขาเขากำลังขึ้นมานิดๆอะ <laughs> เอาละขนเขานิ่มด้วยอะไอ้ดิ เอาวิ่งหนีวิ่งหนี ขออุ้มหน่อยดิตัวเนี้ย เนี่ยไอตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กเนี่ย อืม ไก่ กรงไก่ ไก่แจ้
ยัวยัวนี่ ห้ามาห้ามา
โอ้ มีลูกเจี๊ยบด้วย
ดู
อ๋อเขากินหัวอาหาร
จ้า
เขากินทั้งวันไหมคะเนี่ย
กินทั้งวันจ้ะ
อ๋อ กินทั้งวันเลย สีเขาสวยด้วยนะ เนี่ย สีสวย ขนเขาก็นิ่มๆ อุ้ยลูกแพะ น่ารัก เจ้าตัวเนี้ยที่นอนเล่นอยู่บนโต๊ะเมื่อกี้นี้ไงเนี่ย
แล้วก็เจ้าห้านั่นก็ได้ใกล้ๆเดือนแล้วจ้ะ แล้วก็ตัวเล็กสองตัวก็ใกล้ๆเดือน
อ๋อ อ๋อยังยังไม่เดือนที่ ไป
ไอ้สองตัวผู้ที่วิ่งนั่นน่ะที่นอนอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
อ๋อนั่นน้อยสุดแล้วน่ะ
มันน้อยสุดอันนั้นคอกลาสุด
ไม่ยอมให้จับเลย
อ๋อตัวนี้แหละอันนี้เดือนหนึ่งใช่ไหมครับ
อันนั้น
ยัง
อันนั้นเกือบจะเดือนแล้วจ้ะ
สะดือยังเพิ่งจะหลุดเอง
จ้ะ อันนี้มีสองตัว
น้อยสุดเพิ่งเกิด เจ้าเจ้า
เริ่มเลย
โซเฟียมีสี่ตัว
ค่ะอันนี้อันนี้ลูกของ
นี่ลูกของเลิฟ
ลูกของเลิฟสองตัวนี้นะคะ เอ่อสะดือเพิ่งหลุดนะคะยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ เป็นเลิฟนี่คือแม่เขาตัวนี้ใช่ไหมคะ
ลูกจ้ะ
อ๋อแม่เขาอยู่นู่นแต่ตัวนี้ก็กำลังตั้งท้อง
นี่ก็ตัวนี้ก็แม่เขาตัวที่มีตัวเดียวจ้ะ
อ่า เนี่ยนะคะตัวเล็กๆไม่ยอมให้อุ้มนะ เพิ่งเกิด <laughs> ขออุ้มหน่อยลูกไม่ยอมให้อุ้มคู่นี้นะคะยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะสะดือเพิ่งหลุดไปนะแพะน่ารักด้วยนะ
อันนี้ลูกของโซเฟียจะมีสี่ตัว
อืม
อันนั้นเจ้าหนึ่ง
เอ่อ
หนึ่งอันนี้เจ้าสองอันนี้สามอันนี้สี่
ตัว เขาเขาจะมีเขาทุกตัวเลยใช่ไหมคะ
จ้าถ้าเป็นตัวผู้จะเข่ายาวมากตัวเมียก็ยาวสุดก็แค่นั้นนะแค่โซเฟียที่เดินไปนู่นน่ะ
อ๋ออ๋อตัวเมียก็มีใช่ไหมครับเขา
จ้ะ
แต่ก็สั้น
เมียก็มีแต่ว่า
<laughs> มันไม่ใช่ของกินนะลูก
ก็ยาวสุดก็แค่นั้น
อืมครับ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 
ตัวผู้จะยาวยาวอย่างแจ็คนี่
แต่ตัวผู้มันจะโค้งงอ
<laughs> นั่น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 
แจ็คนี่จะยาวสุดละ
อ๋อมันทิ่มตัวเขาไหมครับ หรือไม่ทิ่ม
มี ไม้ไม้จะทิ่มแต่แจ็คไม่ทิ่มจ้ะไม้ต้องคอย
ไม่ทิ่มเหรออืม ต้องตัดออกใช่ไหมครับถ้ามันทิ่ม
จ้ะ ตัดเรื่อยๆ
อ๋อตัวเมียมีเขาเหมือนกันแต่จะสั้นหน่อย
จ้ะขนาดนั้นนะจ้ะยาวสุดละ
ขนาดแค่นั้น
จ้ะ
อืมแค่นั้นคือ
ไม่โตไปกว่านั้นแล้ว
ไม่
แต่ถ้าตัวผู้นี่จะอย่างนี้เลย
จ้ะ
อ๋อเข้าใจละแพะนี่คืออ้าวเอามากินอ๋อชื่อเขา
จ้ะ
แล้วเขารู้จักชื่อเขาไหมคะ
รู้จ้ะ
โอ้
สามสาม
เวลาเรียกชื่อเขาแต่ละตัวนี้เขารู้ด้วย
รู้อันนี้สโน
อ๋อสโน
สโน
สโนก็ท้องนี่คะเนี่ย
สโนเป็นแม่กับตันท้องจ้ะกับตันได้ห้าเดือนละ
อ๋อ
จ้ะ
นี่สโนนะคะ กินไม่ได้ลูกกางเกงแม่กินไม่ได้ กางเกงแม่กินไม่ได้ลูกโอสีมันหวานน่ากินใช่ไหมลูก มันกินไม่ได้ค่ะมันกินไม่ได้นะ ไหนดูดิ <laughs> ไม่ให้อุ้ม กำลังกิน
ตัวขาวสโนว์ใช่ไหม
ตัวตัวนี้นะคะตัวนี้สโนสโนสโนกำลังตั้งท้อง มี ท้องหนึ่งเขาจะมีลูกกี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวต้องถามป้าแก นี่นะคะแม่แพะ ท้องนี่ก็ท้องนะคะสโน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 ท้องอยู่นะคะ อ๋อ
แต่แต่เจ้าเลิฟมันมีมีสองตัวเจ้ายูมีตัวเดียว
ค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ว่าเขาจะ
ที่
แต่แต่ท้องสองของโซเฟียมีสี่ตัว
อืม
อืม
สโนท้องแรกมีตัวเดียวกับตัน
ค่ะ
อืม
เนี่ยตัวนี้อันนี้น่าจะเป็นน่าจะมีสองเพราะว่าออกจะออกข้างๆถ้าท้องสองตัวสามตัวจะออกจะปิ้นออกข้างเยอะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่สูงสุดนี่สี่ตัวใช่ไหมครับสูงสุดอืม
จ้ะ
ถ้าไม่ออกข้างนี่อาจจะมีตัวเดียว
จ้ะ
อู้ถ้ามันปีดออกข้างเยอะนี่สองสี่อะไรอย่างงี้
โซเฟียมีสี่ตัวเลย
โอ้เพิ่งรู้ว่าแพะนี่เขาออกลูกทีละกี่ตัวเนี่ย
ก็หนึ่งตัวถึงสี่ตัวเนาะ
เออ
เออแล้วแต่พันธุ์แล้วแต่แม่
เราจะ
ก็
เราต้องคุมประชากรเขาไหมคะหรือยังไง
มันมันคุมไม่ได้จ้ะต้องแยกแยกเขา
ทำทำหมันอะไรงี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้จ้ะ
อืม
ต้องเอาตัวผู้ไว้ตัวผู้ตัวเมียไว้ตัวตัวเมีย
ต้องแยกเขางั้นเลย
ต้องแยกจ้ะ
อ๋อต้องแยกออก
ไม่งั้นเดี๋ยวก็ท้องอีก
เดี๋ยวก็ท้องแล้วท้องก็แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียว แล้วลูกดกด้วยนะเจ็ดแปดตัว
ค่ะ ออกมาทีเป็นลูกหนูเลยอ่ะ
นะเมื่อเช้านี้นะมาที่คลอดแปดตัว
อ๋อ้
โอ
น่ะ
ค่ะ
อยู่ยังยังเลี้ยงลูกอยู่กรงนี้อยู่เลยเนี่ย
นี่แหละ ก็เลยว่าโอ้โหประชากรมันจะเพิ่มมันจะเยอะมันจะไม่ไหวอุ้ยนั่นไงเป็นลูกหนูอยู่เลยนั่นกัปตัน
อ๋อ ผู้เขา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 ออกละ
ดีครับ โอ้ยเหมือนลูกหนูเลย
เหมือนลูกหนูจริงๆอันนี้จะเป็น แม่กระต่ายนะคะเพิ่งออกลูกเมื่อเช้านี้เองแปดตัวนะคะดูลูกกระต่ายนะคะ มาดูลูกกระต่ายกันตัวเล็กๆเพิ่งเกิดเมื่อเช้านี้เองนะคะเนี่ยเหมือนลูกหนูเลยเอาดู
อืม โอ้โห เอาเอาเอากระโดดเลย
เอาดูชัดๆดูชัดๆ
อือหือเดี๋ยว
เนี่ยถ้าไม่บอกว่าเป็นกระต่ายอาจจะคิดว่าเป็น
ไม่รู้เลยที่เป็นลูกหนู
ลูกหนูใช่เหมือน
แต่หูยาวนะหูใหญ่
อ่าหูยาวนะ ตัวเล็กๆ
<laughs>
อันนี้ตัวสีน้ำตาล
โอ
อันนี้คลอดใหม่
้คลอดใหม่ อันนี้เพิ่งคลอดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
จ้าเอาสองคอก
สองข้อพร้อมกันเลย
อันนี้คอกโต อันนี้คอกเล็ก อันนี้เพิ่งคลอดเหมือนกัน
โอ้โหสวยมากเลยอันนี้แม่ขาวไม่แม่ขาวใช่ไหมครับเนี่ย
แม่สีขาวจ้ะ
โอ้
กำลังจะปุ๊บกำลังจะ
กบกบไม่ให้เห็น
กำลังโต
กำลังจะปุ๊บลูก
อืมกำลังกก กกลูกเขาไม่ให้ใครเห็น
ธรรมดาเขาก็จะออกในโพรงข้างล่างอ่ะเขาก็จะขุดเป็นโพรงโพรง
จ้ะ อ๋อเหรอ
ในดินจ้ะ ตัวที่แปดไปฝั่งไปละ เนี่ย
อ๋ออันนี้ตัวสุดท้ายไม่สมบูรณ์นะครับ
จะไม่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 มีหัวเลย
อ๋อพอไม่สมบูรณ์ก็เลยไม่มีหัว
ออกมาก็ตายเลย
อืม
นี่จ้ะ
พอเขาไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ตอนออกมา
ไม่สมบูรณ์เออ อันนี้ลูกสุดท้ายเลยเนาะตัวสุดท้าย
ลูกสุดท้าย
อืม
ลูกเขาของมันน่ะลูกน่ะลูกตัวดำเนี่ย
อ๋ออันนี้ตัว
เขาก็ออกในกรงนี่เลยนะเมื่อเช้าเนี่ย
ค่ะ ในกรงนี่เลย
ในกรงอันเนี้ย
อ่า
เขายังให้ลูกเขากินนมอยู่เลยเนี่ยที่เขาออกอ่ะ
อ๋อตัวนี้เลย
อ๋อ
อืม
แล้วนี่คือเลยเพิ่งจะแยกมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
สบายละ หนูตัวเล็ก หนูตัวเล็กหนูขึ้นไม่ถึงนั่นแน่
ชอบกินใบมะปรางเนาะใบอ่อนๆมะปรางชอบ
อยากกินบ้าง อันนี้เป็นใบอ่อนมะปรางนะคะ ใบอ่อนมะปรางมาแล้วอยากกินบ้างเหรอลูก หนูอยากกินบ้างใช่ไหม ฮะ มะปรางกำลังแตกใบยอดอ่อนเดี๋ยวเมษาก็จะมีลูกแล้วเนี่ยมะปรางมะยงชิดนะ อ่ะ <laughs> ไอ้เจ้านี่ชอบแงบชายกางเกง <laughs> ไม่รู้เป็นยังไงเดินมาแงบสวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราอยู่ที่
สวัสดีค่ะ มะปรางทีเฮาส์ค่ะ
มะปรางทีเฮาส์นะคะเป็นคาเฟ่สัตว์
คาเฟ่สัตว์ค่ะ
ค่ะอยู่ที่อำเภอสวรรคโลกนะคะจังหวัด
ค่ะตำบลนาทุ่ง ค่ะ
จังหวัดสุโขทัยนี่เองนะคะ
ค่ะอืม
ก็เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับทางเจ้าของร้านทีเฮาส์นะคะว่าที่นี่เป็นอะไรมีความเป็นมายังไงและมีอะไรให้เราชมบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
อันนี้พี่อ้อค่ะชื่ออ้อค่ะเป็นเจ้าของอ่าคาเฟ่มะปราง
ค่ะ
Tea House ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นคาเฟ่สัตว์ พอดีเราเปิดคาเฟ่เพื่อหารายได้มาเลี้ยงหมาแมวจรจัดที่เราเก็บมาเลี้ยงแล้วก็จะมีวัวไถ่ชีวิตที่เราไถ่มาค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีเป็น พิซซ่าเตาฟืนมีมีเค้ก
อ๋อ ค่ะ
มีเครื่องดื่มค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีสวนสัตว์ค่ะก็จะมีแพะแคะมีกระต่ายมีนก
ค่ะ
มีเอ่อ sugar glider มี
โอ
prairie dog ค่ะ
้ ค่ะ
แล้วก็ก็จะมีวัวไถ่ชีวิตซึ่งตอนนี้มีจำนวนประมาณสิบเก้าตัวค่ะ
โอ้
แล้วก็แพะที่เราแพะโตนะคะเป็นแพะเนื้อที่เราไถ่ชีวิตมา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนแพะแคะนี่เราจะซื้อมามาเสริมให้มันดูแบบมีสัตว์อะไรน่ารักน่ารัก
อ๋อ
เราก็ซื้อซื้อแพะแคะมาแล้วก็ซื้อกระต่ายมาเพิ่มค่ะแบบ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีแต่สัตว์ธรรมดาพื้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
เราก็เลยซื้อน้องมา แล้วก็คือตรงเนี้ยพอเราเปิดคาเฟ่ เราก็จะมีรายได้มาเป็นช่วยค่าใช้จ่ายค่าอาหารสัตว์อะไรน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เริ่มแรกเลยทำไมได้จากเริ่มแรกเลยจุดแรกเลยก็คือจากการที่ไปไถ่ชีวิตน้องๆมาก่อน
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ เอ่อสัตว์ชนิดแรกเลยที่ไถ่มาคืออะไรจำได้ไหมคะ
ถ้าไถ่ชีวิตเหรอคะ แรกเลยคือวัวค่ะแต่ส่วนหมาแมวเนี่ยจะเก็บมาค่ะ
อ๋อ เป็นเขาเป็นหมาจร
ไถ่ชีวิตนี่ อ่าใช่เป็นหมาจรที่แบบว่าบางทีเราไปให้ข้าวแล้วเขาก็ตามเรามาเราก็เก็บมาหรือไม่ก็จะเป็นแบบตามเพจที่แบบว่าเอ่อเจ้าของมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รับน้องมา
อื ม ค่ะ
หรือไม่เราก็ไปเจอเขาประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มามามาช่วยกันรักษาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลี้ยงเขาอยู่ตรงนี้ต่อ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นแบบหมาแมวตามข้างถนนหมาแมวตามป่าข้าวโพดป่าอ้อยอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากที่เก็บมาเยอะสุดคือจะเป็นหมาแม่ลูกอ่อนเพราะว่าเขาเขาไปคลอดตามป่าอ้อยป่าข้าวโพดแล้วคือแบบมันจะมีเครื่องเครื่องบดเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อโอ้กวนเนาะ
ถ้าถ้าเราไม่เก็บมาน้องน้องก็จะโดนบดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ เขาจะเป็นเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ จำนวนหมามันเลยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพราะว่าเราเก็บหมาแม่ลูกอ่อนมาเยอะเพราะว่าสถานที่ตรงเนี้ยจะเป็นป่าอ้อยป่าข้าวโพดเยอะเขาทำข้าวโพดทำอ้อยเยอะค่ะ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะใช่
แล้วเราเราจะเจอง่ายๆค่ะตามตามแถวเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เลยจำนวนก็เลยเพิ่มขึ้นค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแต่เราทำหมันแล้วนะคะ
ทำหมันแล้วค่ะ
ทำหมันทำหมันน้องๆแล้วค่ะที่เพิ่มคือเรารับมาเพิ่มค่ะ
อืม ค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ ก็เลยจากวัว จากหมา แล้วก็แพะ
แพะ ค่ะ
ค่ะ แพะ แพะนี่ได้ แพะเนื้อนี่คือซื้อมา
ซื้อซื้อน้องมาค่ะแล้วก็เขามีลูกแต่เราไม่ได้ไถ่มาจำนวนเยอะเลยนะคะคือเราไม่ได้ขายเขาเขาก็จะมีลูกมีหลานอย่างเงี้ยค่ะพวกแพะพวกวัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซื้อน้องมา ค่ะ เหมือนจะเห็นบางตัวเหมือนท้องโตๆเหมือนตั้งท้องด้วย
ใช่ใช่ค่ะสิ้นปีนี้น่าจะคลอดประมาณสองสามแม่ได้ค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้จากการที่จำนวนเขาเพิ่มมากขึ้น
ค่ะเราก็เลยมองดูว่า
และ อืม
คือเราไปดูรายการรายการหนึ่งที่น่าจะเป็นมูลนิธิอะค่ะแต่จำชื่อไม่ได้แล้วเขาเปิดเหมือนเป็นคาเฟ่ประมาณเนี้ยค่ะเปิดคาเฟ่แล้วก็มีรายได้มาเลี้ยงสัตว์ที่ที่เขาเลี้ยงอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
หมาแมวจรจัดแต่อันนั้นเขามีหลายร้อยเลยค่ะเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้เราก็เลยมองเออเราก็น่าจะทำตรงนี้นะเพราะว่าเราก็เก็บหมาแมวจรจัดมาแล้วถึงจะไม่ใช่มูลนิธิแต่คือว่าถ้าเรามีคาเฟ่ตรงเนี้ยมันก็อาจจะมีรายได้เข้ามาบ้าง
ค่ะ อืม
ดีกว่าเราใช้เงินส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะคือหมดไปหมดไปมันมันมันไม่มันมีแต่รายจ่ายอะค่ะไม่มีรายรับใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้รายจ่ายเยอะนะคะค่าอาหารของเขาแต่ละมื้อ
ใช่ค่ะเพราะว่าไหนจะมีวัคซีนหกโรค
อืม
แล้วก็วัคซีนแมวรวมทุกโรค
ค่ะ
แล้วก็ยาเห็บหมัด
เพราะเราเลี้ยงเขาเราต้องดูแลเขาเนาะทำหมันทำอะไร
ใช่ค่ะแต่แต่แต่สัตว์แต่สัตว์ตรงเนี้ยดีตรงดีตรงที่ว่าพอไม่มีเห็บหมัดแล้วเราฉีดวัคซีนครบเขาก็จะไม่ค่อยป่วยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ให้สามารถเดินไปชมได้
ได้ค่ะเดินไปไปชมได้เลยค่ะบ้านนกน้อย
ให้อาหารน้องได้ อ่า
แล้วก็บ้านแมวค่ะสามารถเข้าไปได้เลยแล้วก็แพะแคะแพะโตส่วนวัวนี่เราก็จะปล่อยกินหญ้ากั้นโซนให้เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เขาไม่ดุไม่
ไม่ไม่ค่ะส่วนมากเขาจะเดินมาขออาหารค่ะ
ไม่อะไร อ๋อ เดินมาขออาหาร
เพราะบางทีเขาเขาเคยค่ะแบบบางทีมีกล้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเขาชอบกินมะปรางอ่อนๆเขาก็จะให้เราโน้มให้เขากิน
ค่ะ อ่า อ๋อค่ะ อ่าและที่นี่ที่นี่เป็นสวนมะปรางด้วยก็คือปลูกมะปรางมานานแล้ว
ใช่ค่ะนานแล้วค่ะ
ค่ะ
คือตรงที่ตรงเนี้ยเราเราซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งค่ะ พอดีตอนนั้นมีปัญหาคืออยู่บ้านในหมู่บ้านใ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 นสวรรคโลก
อืม ค่ะ
แล้วคือเราหมาเยอะเห่าเสียงดังรบกวนคนข้างบ้าน
อ๋อ จะไม่เหมาะ
แล้วที่เราก็เลยมองหาที่ดิน
ค่ะ
แล้วมาเจอตรงนี้เราก็เลย
ซื้อตรงนี้เลย
ซื้อตรงนี้เราก็เอาหมาของเรามาอยู่ค่ะ
อ่าแล้วที่เหมาะมากเลย
แล้วพอ พอเรามีเนื้อที่ปุ๊บเราหมามันก็เลยหมางอกค่ะ
ค่ะ
เป็นหมางอก
แล้วทีนี้ใบมะปรางที่เขาร่วงลงไปเห็นน้องแพะเขากินด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะเขาชอบค่ะยิ่งถ้าอ่อนๆเงี้ยคือเขาจะเดินมาละแบบถ้าใบอ่อนๆเงี้ยคือเขาอยากให้เราเด็ดให้กินหรือไม่ก็โน้มให้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อค่ะ ก็เลยเลยเหมือนช่วยอ่านั่นน่ะเขาปีนเขาปีนกินเขาเขา
นั่นแหละค่ะ ชอบชอบทั้งแพะทั้งวัวเลยค่ะ
เขาเขาเอ่อยกตัวขึ้นกินเองเลย
ใช่ค่ะเขาเขายืนสองขา
ค่ะก็เลยทำความสะอาดพื้นไปในตัวเลยนะใบที่ร่วงลงมา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วตรงนี้ในส่วนตรงโซนนี้ก็จะเป็นคาเฟ่มีอ่าอาหาร
พิซซ่าเตาฟืนสปาเกตตี้ยำของทอดเค้กเครื่องดื่มต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นพิซซ่าเตาฟืน สปาเกตตี้ยำ อืม ค่ะ เค้กเค้กนี่ทำเองไหมคะ
รับค่ะไม่มีเวลาอืม
รับอ๋อค่ะ มีความสุขกับสิ่งที่ทำณปัจจุบันนี้
มีมีมีค่ะเพราะว่าเราเห็นเขากินอิ่มนอนหลับสบายเราก็
ค่ะ
happy ค่ะ
ค่ะ อันนี้จุดเริ่มต้นตรงนี้กี่ปีแล้วคะ
ใช่ค่ะ อ่าเกือบสิบปีแล้วค่ะ
เกือบสิบปีแล้ว
แต่คาเฟ่เพิ่งเปิดเมื่อเมษานะคะ
คาเฟ่ส่วนนี้เพิ่งเปิดเมื่อเมษา
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ในส่วนที่เก็บน้องๆมาเลี้ยงดูแลมาเนี่ยเป็น
เกือบเกือบสิบปีแล้วค่ะเพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้ประมาณแปดปีแล้วก็สองปีที่เราอยู่ในหมู่บ้านค่ะที่ที่เอาน้องมาแต่ตอนนั้นยังมีไม่ถึงยี่สิบค่ะแต่พอมีมีสถานที่เราก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เกือบสิบปีแล้ว ค่ะ ค่ะ อืม โอเคค่ะ อันนี้
ค่ะ
เราก็อยากจะฝากนะคะ ถ้าสำหรับคนเอ่อคนที่รักสัตว์นะคะ อยากจะมาช่วยอุดหนุนค่าอาหารน้องๆนะคะ มาทำบุญที่คาเฟ่นะคะ เอ่อ มะปรางทีเฮาส์
มะปรางทีเฮาส์ค่ะ
นะคะ ก็มาได้ที่
อ่าที่นี่แหละค่ะอ่าตำบลนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกค่ะอยู่หมู่บ้านดงไทยหมู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคีย์
มี จี พีเอส ค่ะ
คีย์ จี พี เอส ใน Google
ได้เลยค่ะว่ามะปราง Tea House ก็จะขึ้นค่ะ
มะปรางทีเฮาส์ขึ้น แล้วก็มาตาม
ค่ะ
จี พี เอส ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ทางเข้าอาจจะ
ทางเข้านี่จะอยู่ตรงธกสค่ะธกสนาทุ่งแล้วก็เข้าซอยมา
ค่ะ อาจจะมีซอกแซกนิดหน่อยแต่ว่าจีพีเอส
ใช่ค่ะเพราะมันเข้ามาลึกค่ะ
มาถูกแน่นอนนะคะ
มาถูกมาถูกค่ะ จี พีเอส ค่ะ
ก็มาเจอกับ
ค่ะ
ทาง
น้องๆได้เลยค่ะน้องๆสี่ขาค่ะ
น้องๆได้เลยนะคะน้องๆสี่ขานะคะยินดีต้อนรับนะคะก็ได้เสริมนิดนึงว่าถ้าหากว่าเอ่อไม่สะดวกที่จะมาที่ชมสัตว์ที่นี่อยากจะทำบุญด้วยด้วยการส่งอาหารมาให้อย่างนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะคือแจ้งในข้อความทางเพจได้เลยค่ะขอขอที่อยู่ที่นี่แล้วก็สามารถซื้ออาหารสัตว์แต่ละชนิดได้เลยค่ะคือส่งมาที่ที่คาเฟ่ได้เลยค่ะถ้าไม่สะดวกมาบริจาคที่ที่ที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า เพจชื่อว่าอะไรนะคะ
ค่ะ มะปราง Tea House ค่ะ
เพจก็คือมะปราง Tea House เหมือนกันนะคะมะปรางก็คือมอม้าสระอะมะปราง
ค่ะใช่ค่ะ ภาษาไทยค่ะ
Tea House ก็คือ
Tea House เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรที่ร้าน
ได้เลยค่ะ ศูนย์เก้าแปดสี่เก้าหนึ่งหกห้าสี่สองค่ะ
อ่า ศูนย์เก้าแปด
สี่เก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่ง
หกห้าสี่สองค่ะ
หกห้าสี่สอง นะคะ
ค่ะสามารถส่งไปรษณีย์มาได้ค่ะอาหารน้องๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสนใจบริจาคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าของที่ร้าน Tea House นะคะ ก็จะเป็น ขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ เป็นแป้งบางกรอบ เป็นพิซซ่าเตาฟืนนะคะ วันนี้เราสั่งหน้ารวมผสมมาอย่างละครึ่งนะคะ ก็จะเป็นผักโขมอบชีสนะคะ แล้วก็เป็นฮาวายเอียนนะคะ เราสั่งมาอย่างละอย่างละครึ่งก็ได้นะคะ รวมมาก็ได้นะคะ ก็เสิร์ฟมาพร้อมกับ ที่วางพิซซ่านะคะ เก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ